ครับตัวนี้ก็ซ่อมจะเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมซองถ่านนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับ บวกก็จะมีไฟเบอร์ป้องกันนะครับ ส่วนลบก็ยึดกับตัวเหล็กได้เลยนะครับ ซองถ่านตัวนี้นะครับ Yamaha XJ 400 นะ ตัวนี้นะครับ FC ส่งมาแต่ไดสตาร์ทนะครับมอเตอร์สตาร์ทนะครับนี่นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องหาซื้อลูกใหม่ไม่ได้ซ่อมซองถ่านแบบนี้นะครับ ซ่อมตามนี้เลยนะครับ ใช้น็อตนะครับน็อต M3 M4 นะครับ ได้นะครับ แล้วก็ยึดแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ ซ่อมก็จะมี epoxy ช่วยนิดนึง เติมนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ไฟเบอร์นะครับ กันช็อตนะครับ โอเคครับ ส่วนน็อตก็ขันออกมายาวๆอย่างนี้ เดี๋ยวช่างจะตัดแต่งนะครับ เห็นไหมครับ งานเนียนเลย โอเคครับ ใครมีปัญหาเรื่อง ซองถ่านหาซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าหาซื้อได้ก็หาซื้อนะ หาซื้อไม่ได้ก็ซ่อมแบบนี้เลยครับ โอเคครับ